ได้กับพี่เดี๋ยวหนูแต่งจัดเต็มให้เลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันใช่ไหมคะ
สวยนะคะ นี่นะคะเบอร์ 03 สี
ได้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
นี่สี rose นะคะเบอร์ 03 สีกุหลาบสวยมากอยู่ในปากแม่ค้าตอนนี้นะคะ สวยมากค่ะเลิศลูกสาวเวอร์
โอ๊ยโอ๊ย
ว้าย
โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยเจ็บ
ว้ายเป็นไรมาไหมเนี่ยว้ายเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
เจ็บตรงไหนปะ
ก็มือกับข้อเท้าฉันนะสิ
โอ้ย
ฉันไปแต่งหน้าลูกค้าไงดีเนี่ย
ทำยังไงดีเนี่ย
เมื่อฟรีแลนซ์เจ็บป่วยจนขาดรายได้
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหนเนี่ย
เออ
จำเป็นต้องขายทุกอย่างไปก่อน
อ๋อ
โอ้
Oh my god
โอ้ my god เอกลัว
เงินในบัญชีฉันเหลืออยู่0 บาท
0 บาท
ทำไงกันดีวะเนี่ย
แล้วเราจะทำไงล่ะวะนี่
เออ
เออไม่มีตังค์แล้ว
ไม่มีสกินแล้ว
ที่มันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะไม่สมัครประกันสังคมมาตรา 40 ไงล่ะคะ
แล้วช่างแต่งหน้าแบบฉันสมัครแล้วด้วยเหรอ
อายุ 15-65 ปี ช่างแต่งหน้าพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระสามารถสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ได้หมดเลยค่ะ แต่ว่า เจ๊จะต้องไปเป็นผู้กันตนมาตรา 33 และ 39 นะคะ
ขอราคาน่ารักได้ไหมคะ
จริงค่ะ
ทางเลือกที่ 1 เลยค่ะ จ่าย 70 บาทต่อเดือน จะได้รับสิทธิประโยชน์แบ่งเป็น 3 กรณี กรณีประสบอุบัติเหตุ รับเงินชดเชยวันละ 300 บาท สูงสุดเป็นเวลา 30 วัน กรณีทุพพลภาพ รับเงินชดเชยการขาดรายได้ 500 บาทถึง 1,000 บาทต่อเดือน กรณีเสียชีวิต รับเงินทำศพถึง 25,000 บาทค่ะ
อุ้ยแล้วงี้มีกี่ทางเลือกเหรอจ๊ะ
มีทั้งหมด 3 ทางเลือกค่ะ เรามาฟังทางเลือกที่ 2 และทางเลือกที่ 3 กันค่ะ ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาท มีเพิ่มอีกหนึ่งกรณีคือ กรณีชราภาพค่ะ ได้รับเงินบำเหน็จ 50 บาท คูณด้วยจำนวนเงินเดือนที่จ่ายเงินสมทบ บวกกับเงินออมเพิ่ม และทางเลือกที่ 3 พิเศษสุดๆ จ่ายเพียง 300 บาทต่อเดือน มีเพิ่มมาอีกหนึ่งกรณีคือ กรณีสงเคราะห์บุตร ได้รับเงินสงเคราะห์ต่อเดือนคนละ 200 บาทไม่เกิน 2 คน อายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปี กรณีเสียชีวิต ได้รับเงินทำศพ 50,000 บาท ในเดือนที่ตาย รวมแล้วได้สิทธิประโยชน์ 5 กรณีด้วยกันค่ะ
ว้ายเลิศสมัครเลยค่ะ โอ้ my god
My God.
กดสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ชีวิตพลาดยังไงก็ยังมีเรา